สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย เห็นเห็ดหนึ่งดอก พามาเก็บเห็ดมื้อนี้ เห็นแล้วหนึ่งดอก อุ้ย เย้ ผึ้งขาลาย สวยด้วย เห็ดดินพี่น้อง <laughs> ฝนหากะตก ตก ตกมื้อนี้ ฝนหยุด สแลนเข้าป่า โอ้ย คืออยากหัวเจ้าของ สิได้จักดอกบ่บุ ได้สองดอกแล้ว สิได้พอแกงบ่บุ ทุกคนเจออีก เห็ดดิน เห็ดดิน นี่ สามดอกแล้ว โอ้ เห็ดไอ้เบิร์ด โฮลี่พอ เห็ดหญ้า แต่บ่ได้เอาดอก อันนี้คือเป็นนูนๆ โอ้ นี่เด้ นี่เด้ <laughs> เจออีกหนึ่งดอกทุกคน นี่ เย้ โอ้ย มีแต่เห็ดอันนี้พี่น้องออก เห็ดเหลือง อีกแบบหนึ่ง นี่ <laughs> นางออกก่อนหมู่ เอาไปตื่มกัน อ่ะ แค่เดินมาดูเห็ดไก่ตรงนี้เฉยๆ นะคะ ก็สรุป เห็ดไก่ก็ยังไม่ออก ได้เห็ดอันนี้มาแทน อ่ะ บ่มีเห็ดให้เก็บ เก็บเห็ดอันนี้ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะคะ นี่ มา เก็บเห็ดพี่น้อง ปีนี้ไม่ค่อยมีเห็ดนะคะ นี่ ตัดเลยดีกว่า ยกเป็นกอก็ได้นะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ขวางสนนะ เดี๋ยวตัดตรงนี้เลย เอ้า หาให้ดู ไป มีเห็ดอะไรก็เก็บตอนเนี้ย อึดขนาดเลย ทุกคน ผมมาเจอเห็ดโคมหวี กินได้บ่น้อ อันนี้คือเปื่อยแท้ ได้ไหม ทำไมมันดูนิ่มๆ จังเลย โอ้ย ทุกคน เสียดายนะ เห็นไหมเนี่ย กินไม่ได้แล้วว่า อันนี้น่าจะได้อยู่ เว้ย สรุปได้ไม่ได้เนี่ย โอ้ย เสียดายทุกคน เป็นแบบว่า เป็นเละๆ ว่าเอาเดี๋ยวว่า โอ้ย เสียดาย แล้วก็เป็นสีเหลืองๆ ละ กินไม่ได้แล้วล่ะ มาเจออีก อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ ยังสวยอยู่ นี่ค่ะ สวยงามอยู่นะ ให้ดูชัดๆ เห็ดโคมหวี แฮริสัน อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ตรงนี้อีกอันหนึ่ง อันเล็ก โอเค อันนี้เห็ด deer mushroom เจอหนึ่งดอก เอ้ย ทุกคน ผมมาเจอเห็ดพัฟบอลเนี่ย ฝนตกได้ประมาณ 2-3 มื้อนะ จริงๆก็ยังตกอยู่นะ นี่แหละ ผมก็เลยมาแวะเบิ่งเข้าป่า แดดบ่ทันออกนะทุกคน ฝนหยุดผมก็เลยมาเนี่ย กำลังเห็ดเริ่มสิออกแล้วทุกคน เริ่มมาละ